ตอนนี้โลกเรากำลังใกล้จะแตกนะแ้วเหลือเวลาอีกเพียงสามเดือนเพื่อจะช่วยโลกนี้ไว้เราจะเป็นต้องหาคริสตัล7ชิ้นนีค้ครับจากนั้นระบบเรนโบว์ซิสเต็มก็จะทำงานพวกเราไม่ใช่ขโม,มยหรอกนะเราแค่มาตามหาคริสตัลเท่านั้นคริส <Crystal S 1> ตัลเหรอที่นี่มีแต่น้ำแข็งเท่านั้นแล้วนะและเมืองที่เราไปตามหาคริสตัลชิ้นที่3เป็นเมืองที่มีแต่หิมะแล้วก็ลุกพวกเราถูกเข้าใจผิดเพาว่าเป็นขโมย ยังถูกมนุษย์หิมะตัวใหญ่ยัยกษ์เล่นงานแต่ว่าที่แท้พาโลเป็นคนวบคุมมนุษย์หิมะเพื่อจะแย่งชิงคริสตัลนไปเจอแล้วคริสตัในที่สุดเราก็ได้คริสตัลนมาสามชิ้นแล้วแล้วคริสตัลชิ้นที่ส,สี่เราต้องไปหาแล้วใช่แล้วเราต้องหาให้พบถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองคงไม่ใช่ง่ายๆนะชิ้นต่อไปก็เหมือนกันยังไงเราก็ต้องไปต่อนะถ้าเชื่อมัน่นเราต้องทำได้ พาอ,อ,อกทกะ,ทะ,ะเย้ทะเลทะเลทะเล,ะเลวิอสวยมากยฮะราดีใจน่าดูเลยนะคงเพิ่งเคยเห็นทะเลเป็นครั้งแรกทะเลสวยขนาดนี้ยังมีหลงเหลืออยู่ให้เราเห็นอีกก็สแสดงว่าไฟจากสงครามไม่เด้ลุกลามา เห็นวิวสวยๆแบบเนี้ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเคยเกิดสงครามมาก่อนงั้นเราเรีบไปต่อกันเถอะรีบไ,ไปหาคริสตันเพื่อช่วยปกป้องความสวยงามเนี่ยไว้จะไปหาที่ไหนกันล่ะอย่าบอกนะว่ามันอยู่ในทะเลอุ๊ยหนาวจังเลยริกตรงโน้นมีบ้านคน<อ>ด้วยดูสิ<อ><อ>หมดเวลาสนุกแล้วนะรอดรีบไปเถอะโซนได้เลย เป็นอะไรไปเหรฮะริกเอ่อปลาอลไม่มีอะไรไปกันเถอะไปเอ้าไปเพล,ล,ลงนั่นนะเราจำได้ว่า จังเลยแต่เขามือเป็นลูกแทนเค้กมากกว่านะิ๊กฉันหิวจนแสบท้อแล้วนะเนี่ยที่ไหนสักที่ที่เมืองนี้ก็มีคริสตันอยู่แน่ๆหาข้างต่อยสักแป๊บนึงเถอะเอ้อตรงนั้นมีบ้านคนอยู่ด้วยริ๊อกอดได้พอไปถึงบ้านหลังนั้นแล้วเราจะกินข้าวกันเลย เก่าหน้าดูเลยเนอะจัวจะพังอยู่แล้วยังก็ไม่มีใครอยู่เนี่ยนะสวัสดีครับมีใครอยู่บ้างไหมครับสวัสดีครับเออเอ้ยโอ้โหโทษทุบเบาๆหน่อยไม่ได้เรื่องไงฮะริกโทษทีนะคือมันพลั้งมือไปหน่อยสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยยังกับบ้านผีสิงเนะี่กลับก็เถอะริกเขามไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอกนั่นสินะวันนี้พอแค่นี้ก็ได้ อาาไปทำอาหารอร่อยอร่อยให้กินเถอะนะโซลอนเรียกฉันว่าเชฟสิเฮ้ยเมื่อกี้นี่ไงเสียงดังมาจากข้างในอะเพลงกล่อมเด็กฉันรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยยินที่ไหนมาก่อนนะนะฟังแล้วนะยังขนลุกเลยอะไม่รู้เป็นไงลองไปสํรวจดูมาหน่อยไหมลิก ผีพอมาจะว่าไงล่ะเล็กฉันว่าอย่าดีกว่านะ่าเฮ้ยน่าจะเป็นเฮ้ยคิสตันนี่นะ๋อะใช่แล้วนี่คือคิอสตันชิ้นที่สี่แล้วอะ ใครเน่ยถือวิสาสะเข้ามาคนอื่นมาทำอะไรกันเอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับคือว่าพวกเราเออหรือว่านายคือโซรอนใช่ไหมครับเออใช่แล้วครับใช่เออนี่นายรู้จักเขาด้วยเหรอเออคือว่าฉันริกอ๋อริกใช่ไหมจะอ๋อดีใจจังที่ยังปลอดภัยเธอหายไปอยู่ไหนมาริกฉันคิดถึงเธอมากเลยนะริกโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเออพวกพวกคุณเป็นใครครับเนี่ยเออฮะ คงจะลืมฉันไปแล้วสินะน่าสงสารหรือว่าพวกคุณคือเอแต่ว่าสองคนนี่เขาเขาโซนนนี่เปนยังไงกันเนี่ยบอกฉันหน่อยสินี่คุณยังไม่ตายเหรอเนี่ยฮะไลเฮริกกับคาเรนเฮริกเขาสองคน,นเป็นพ่อของนายไงล่ะฮะคุณพ่อกับคุณแม่ของลิกเหรออ๋อตแต,แต่จำได้ว่า พ่อกับแม่ของฉันตายในอุบัติเหตุนี่นพ่อครับแม่ครับ,รบแม่ครับ,รบ,รบฉันส่งพ่อแม่ไปอยู่สวรรค์แล้วล่ะที่ลูกตกใจนี่ก็เป็เรื่องธรรมดานะริกขอโทษดีนะที่เป็นแบบนี้ ตอนนั้นเราสองคนบาดเจ็บสาหัสอ้เขาฟื้นแล้วเหรอเนี่ยเหรอ,เ,อเรนรอยลงออกไปกี่พวกเธอยังปลอดภยัยแล้วคุณพ่อก็ช่วยเอาไว้ได้อย่างปฏิหารเลยเธอสองคนตายไปแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะนะทำไมล่ะครับอุบัติเหตุครั้งนี้มันเป็นแผนการที่จะทำลายห้องทดลองเพื่อให้หุ่นรบพาโทคอส ที่จะปกป้องระบบเรนโบว์ซิสเต็มเสร็จสมบูรณ์จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ทำการทดลองนะผมเข้าใจแล้วครับและคืนนะั้พวกเราก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลแต่ว่าวันหนึง่งปู่ของลูกก็ส่งข่าวมาบอกพ่อว่าลูกนะ่ะหายตัวไปซะแล้วฮะ อ๋อนี่ผมเข้าใจแล้วล่ะครับเหตุผลก็คือว่าเราจัดพิธีศพทั้งที่ที่ไม่มีศพด้วยจำเพลงนี้ได้หรือเปล่าจ้ริก จริงสิเพลงนี้ไงเพลงกล่อมที่แม่เคยเล่นให้ฟังเสม,มอเลย ครับทำไมทำไมถึงปล่อยผมอยู่คนเดียวผมคิดถึงแม่ผมคิดถึงทั้งพ่อกับแม่แต่ว่าผมไม่รู้จะทําไงใจร้ายที่สุดเลยอย่าย้เอาให้เลยริกผมคิดถึงแมกครับแม่ครับอ่าหนีไปไหนอีกเลยนะครับอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวอีกนะครับพ่อครับ ฉันอิจฉาจังเลยแต่ก็ดีใจกับลิกด้วยบ้านเก่าซ้มขนาดนี้เป็นใครก็ต really ้องนูกว่าเป็นบ้านผีสิงคนเราจะทำไปท่องทดลองลับๆอยู่แบบนี้มาสะดวกที่สุดแล้วนะแต่สุดท้ายบ้านก็เก่าซ้อมลงทุกวันเกลายเป็นบ้านผีสิงอย่างที่เห็นเนี่ยว่าแต่ลิกหาคริสตันไปถึงไหนละหาได้สามชิ้นแล้วหรอครับที่เจอเป็นชิ้นที่สแล้ว งั้นเหรอืมมีอะไรหรอโซลอนอ้ออ้ออปล่าครับไม่มีอะไรครับเออจริงสิริกเรื่องพาโทคอสเนี่ยความจริงมันใกล้เสร็จแล้วนะแต่ไปซ่อนไว้ที่อื่นอ๋อออพาโทคอสเนี่ยขับได้แล้วเหรอครับผมอยากเห็นจังเลยฉันเองก็อยากจะให้มันขับได้นะแต่ว่าแจ้พาโทคอสทำงานได้จะไปต้องใช้คริสตันน่ะพ่อเขายืมคริสตันที่มีอยู่ก่อนได้ไหม อ๋อได้สิครับพ่อือมเขาอ,อยาชั่วหน่อยนะทีนี้จะได้เริ่มลงมือทำมันเป็นเสร็จสักทีนะแต่ว่าคือว่ามันคือว่าพวกเราเนี่ยเอาคริสตัลเนี่ยไปซ่อนเอาไว้ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับเนี่ยทําไงอ๋องั้นก็น่าเสียดายมากเลยนะเออแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับมันอยู่ใกล้ๆนี่เองไว้พรุ่งนี้ผมจะไปเอามาให้ก่อนเลย้เ นี S <S ่อ๊ยโอ๊ยโอ่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ยฟันล่ะฉันเจ็บตอนนี่ยบนเตียงมันไม่ใช่ที่เล่นนะจ๊ะเอ๊ะสุรนเป็นอะไรไปอ่ะเฮ้สุรนเอ่อก็นิดหน่อยสุรน มื่อกี้นี่นายกโกหกไปทําไมกันเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะเพราะเขาอาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้ฮออตัวปลอมเหรอมีอะไรพิสูจน์ล่ะคุณพ่อกับคุณแม่ของลิงนั่นเหรอไหนช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิฉันก็ยังไม่มั่นใจนะเพียงแต่ว,ว่านึกสงรณ์ใจอยู่เท่านั้นเองแค่นั้นนายก็ระแวงอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้นี่ตอนเจอกันเพราะรู้ว่าเป็นพ่อกับแม่ฉันดีใจมากเลยโสดอนนายใจร้ายมากนะบอกฉันมาสิ ว่านายสังหรณ์ผิดไปจะให้ฉันเชื่อสังหรณ์นายจะทำให้ได้หรอกนะริกฉันเข้าใจวัวอ,อกง้าไอน,นะแต่ว่าครั้งนี้ฉันต้องขอโทษด้วย้างนั้นนายมีหลักฐานอะไรบอกมาสิตอนที่กินข้าวอยู่ร้าเฮลิกใช้มือขวาจับมีดฮห<ะ>ลองดูที่รูปนี่สิพ่อของเธอนะ่ะเขาถนัดมือซ้ายฉันยังจำได้นะถนัดมือซ้ายอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นสองคนนั่นเหร แต่ว่าทำไมต้องโกหกกันด้วยอย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะต้องเข้มแข็งเอากอ่อนนะริกริกอออเป็นไรไปฟาร่าเหมือนแค่เรียกฉันเหมือนแคก่กำลังเรียกพวกเราอยู่นะพระจิตเลยหรอจากข้างล่างนี่แหละ ที่นี่มันอุปกรณ์ทดลองพาทรคลอสอย่างไงงั้นแสดงว่าที่นี่ก็คือต้องมีพาทรคลอสซ่อนอยู่นะสิพาทัรคลอสอย่างนั้นนหมันอาจจะไม่อยู <c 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 ่ที <c <c ่นี่ก็ได้นะอมเป็นไรไปฉันได้ยินอีกแล้วมันเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นนะไปดูกันเถอะมาล็อกคุณแจอยู่อ เดี <s <S ๋ยวฉันจัดการให้เองไม่ต้องกลัวมือตื๊อหมอไม่เห็นอะไรเลยแต่ต้องมีคนอยู่แน่ๆนะลองไปดูกันเถอะฟ่าเธอยังรู้สึกไหมเฮ้เฮ้ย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 เฮยเฮเฮ้ย บอกให้ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้ได้ยินไหมหพวกนายเป็นใครบอกมานะหรือว่านี่นี่มาอะไรกันเนี่ยโผล่มาอีกแล้วเหรอเหมือนสองคนนั่นเปียบเลยพวกพวกคนสองคนเป็นใครกันเนี่ยคราวนี้จะทำอะไรกันอีกละ่ะออคือเลิกพยายามได้แล้วนะยังไงพวกเราก็ไม่ร่วมมือกับอาบิสหรอกอเ เดี๋ยวก่อนสิครับเข้าใจผิดแล้วละมั้งฉันไม่มีอะไรจะพูดด้วยละกลับไปซะพยายามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกมันหมายความว่ายังไงกันน่ะริกเอ๊ะว่าไงนะริกเหรอเธอชื่อริกเหรอใช่ครับหรือว่าเธอกับดรเฮริกจะเป็นเขาเป็นปู่ของผมเองฮะคุณอ๋อจริงเหรอเนี่ยงั้นเธอก็เป็นลูกชายของเราไงเล่าจริงด้วย<อ>ดูสิหน้ายังมีเข่าเหมือนตอนเด็กๆ แล้วลูกเราก็มาหาเราจริงๆแล้วนายก็โซรอนนะนายคือโซรอนใช่ไหมถูกต้องแล้วครับผมเองดรเฮริกโซรอนนายพูดเรื่องอะไรกันนี่ยคราวนี้แล้วนะริกพ่อแม่จริงๆของนายแล้วเนี่ยอ,อดูให้เต็มตาสิริกแล้วเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่คะคุณพ่อคุณแม่ของริกผมไม่ให้เห็นตั้งสองคนแน่แต่พวกเรานเป็นตัวปลอมนะอ อาบิสมันพยายามกำจัดพาโตคอสที่คอยปกป้องระบบเรนโบว์ซิสเต็มแต่ว่าเราก็แอบพ้นคว้าจนในที่สุดพาโตคสก็เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าตอนที่ขนไปวัดที่ฐานใต้ทะเลเลึอกอาบิสมันตามมาจนเจอนะเ้ออจ หยุดนะอย่าขยับบอกให้หยุดอนั่นคริสตันนี่มันแย่งคริสตันจากเราไปแต่ว่าคริสตันที่เราคอรอบครองอยู่มีเพียงชิ้นเดียวเองและจากนั้นพวกมันก็ปลอมตัวเป็นเราแล้วก็ขังพวกเราเอาไว้แล้วก็รอให้พวกเธอมาตามหาคริสตันที่นี่พวกมันเป็นหุ่นอัลลอยที่อาบิสสร้างขึ้นมาอ๋อ ขุนอรอยของดรอาบิสเหรอฮะแม่ครับ <c oughs> แม่เป็นไรหรือเปล่าครับแม่ <c oughs> แม่ครับริกแม่ดีใจที่ได้เจอลูกแม่ดีใจจริงๆแม่ครับ <c oughs> สัมผัสนี่แหรอฮะกลิ่นหอมของแม่ <c oughs> เอนิกออกแล้ว,ลวนะเพลงกล่อมของแม่คนระับ แม่ครับแม่ครับแม่ไม่เป็นไรนะเพราะโดนขังไว้ที่นี่ตลอดเลยฮะอยู่นี่ตลอดเลยเหรอมันร้กาศจริงๆแบบนี้ให้อภัยไม่ได้แล้วโซอนฝากดูพ่อกับแม่ด้วยนะฉันจะไปเอาคริสตลัลกลับมาอ๋าอรีก ไม่ต้องห่วงครับแม่เฮ้ยเออริกหายไปไหนมานะ่ะเออเอคือไ,ไปเดินเล่นนะครับเป็นอะไรไปละ่ะริกไม่เห็นต้องปิดบังแม่เลยนี่แม่ก็เหมือนกันละครับเอ๊เผยหน้าที่แท้จริงออกมาให้เห็นดีกว่านะว,ว่าไงนะเลิกเล่นละครตบตาได้แล้วยังไงฉันก็ไม่ให้คริสตันนี่หรอกอ งั้นคงอยากจะเห็นร่างจริงของคุณอันรอยอย่างฉันสินนะ,ะในเมื่อฉันเผยร่างจริงก็ไม่ต้องเล่นละครกันแล้วเอาคริสตันมาทั้งหมดส่งมาให้ฉันสักดีดีโอ้ยโอ้ย อะไรจะสั so no ่งเสียก็รีบพูดมาซะว่าไงโอ้ยโอ้โรลอนรีรีไปตกแล้วเออรีบยอนโอ๊ยโน้ยลอ้ยาอ้ยโอ้อ้ย้ย้โอ้ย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 า้ยอ้อ้ยโ้้อยอ นีบบาดเจ็บรึเปล่าลูก,ลกต้องขอบคุณโซรอนนะครับแล้วก็รถด,ด้วยโอ๊ยห้องห้องฉันขับเองเฮ้ยเ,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 เป็นแบบนี้ไม่ดีแน่แย่แน่เลย ทำตานทำงด้ดีอ่ะทำจัดการเอยยัยต่อไปต่อไประวังอย่าชายยอโอ้ยม่นยังตามเรามาอยู่เลยสงสัยเราจะมาทวกมันไม่ได้ต่อไปแล้วพวกนี้ หนีไปแด่ตองเออาไไอมาี่ยงข็เราไว้แน่เลยจักรกนอะไรลูน้าหนึ่งย่าฮามา,าจากด้านหน้าเฮ้ยหี่หหหสำเร็จแล้ว Yeah, s <S รอดเจมส์คริสตันไว้เร็วฮ <Huh? S 2> ะเออเราจะทำให้ฟาสต์กรอสทำงานเราจะไม่ต้องใช้คริสตันเป็นพลังงานด้วยละนั่นสินะครับโซรอนเอ่อฉันเตรียไมไว้เรียบร,ร้บย <c oughs> อยแล้วไม่ตะห่วงนี่ไงถ้าอย่างนั้นริกหมุนมอนิเตอร์ตรงกลางไปทางขวานหน่อยสิแล้วเข้าเ <Huh? S 1> ออรีบหมุนเข้าสิ <c oughs> ตกลงครับ <c oughs> ใช่แลว,แลวนี่แหละพาทุกคลอส嘛พาทุกคลอสสัญลักษณ์ที่อยู่ขวามือของลูกเนี่ยก็คือกุญแจนะให้พาทุกคลอสทำงานเนี่ยและเพื่อจะให้เรนโบว์ซิสเต็มปกป้องโลกเราจะไปต้องให้หุ่นรบพาทุกคลอสทำงานโซโรอนติดตั้งคิสตันได้แล้วได้แล้วครับ เดี๋ยวๆเข้าโผมาแล้วเฮ้อตายแล้วโซรอนไปจากนฮ้ยตั้มเรียบร้อยแล้วยัยมันมันจะทำอะไรกันนะนี่ก็เริ่มปลดล็อกหน้านะ คอสก็ทำงานได้แล้วถึงตัวมันจะใหญ่ก็เถอะแต่ฝีมือจะแค่ไหนก็เชี่ยวเดีบจะกบมันมเลย